มินตรา เล่มที่หนึ่ง ปฐมปริศนา ตอน โรงงานโลกันหนึ่ง เสียงเครื่องพยุงชีพดังยาวขึ้น ทำให้ทั้งแพทย์และพยาบาลพากันวิ่งเข้ามาในห้อง ของท่านอดีตประธานกลุ่มบรรษัทสินบดี แพทย์ตรงเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจด้วยมือแต่ไม่เป็นผล จึงหันไปบอกให้พยาบาลส่งเครื่องกระตุ้นไฟฟ้ามาให้ พอตั้งค่าและชาร์จเรียบร้อย นายแพทย์หนุ่มผู้นั้นก็เจาะขั้วไฟฟ้าทั้งสองเข้าที่หน้าอกของคนไข้ แล้วทำการช็อตกระตุ้นหัวใจ ทว่าคนไข้พลันลืมตาขึ้น มีเส้นเลือดแดงทั่วบริเวณตาขาว และเส้นเลือดเขียวที่ปูดโปนทั้งใบหน้า เขาตวัดมือบีบคอแพทย์หนุ่มแน่น ทุกคนตกใจกับเหตุการณ์พลิกผันฉับพลัน บุรุษพยาบาลสองคนเข้าไปช่วยดึงมือคนไข้ออก แต่เพียงคนไข้สะบัดทีเดียว บุรุษพยาบาลทั้งสองก็กระเด็นไปกระแทกกับผนังจนสลบเหมือด นางพยาบาลหลายคนเริ่มกรีดร้อง หน้าของแพทย์หนุ่มก็เริ่มซีดจนออกเขียวคล้ำ แล้วประตูห้องก็เปิดพรวดเข้ามาชายหนุ่มคนหนึ่งโผล่นำเข้ามาก่อน คุณปู่ เสียงชายหนุ่มร้องเรียก เขาหันกลับไปแต่ไม่พบคนที่เขาพามาด้วยจนมีเสียงดังขึ้น ออกไป เสียงตวัดดังดึงให้ชายหนุ่มหันมา คนไข้ปล่อยมือแล้วล้มลงนอนแน่นิ่ง พยาบาลรีบเข้าไปช่วยแพทย์หนุ่มผู้นั้นที่ทรุดลงไปกองกับพื้น มีแพทย์และพยาบาลอีกหลายคนเข้ามา แกรนหาที่เอง ที่ผนังห้องเกาะอยู่ด้วยอสุรกายร่างใหญ่สีดำแดง มันมีแขนถึงสี่แขนกำลังจ้องมองมา ด็อกเตอร์ชัยยศค่อยถอดแว่นออกเช็ดกับชายเสื้อของตน ใครกันแน่ที่รนหาที่ ชัยยศกล่าวแล้วเงยหน้าขึ้นแววตาเขาเรืองวาบ ร่างอสูรกายตนนั้นก็ลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงสีฟ้า ที่แผดเผาอย่างรุนแรงจนร่างนั้นสลายหายไปสิ้น ชัยยศค่อยสวมแว่นกลับเข้าที่ ชายหนุ่มคนนั้นรีบเดินเข้ามาหาเมื่อปู่ของเขาได้รับการดูแล อดีตประธานกลับไปอยู่ในสภาพโคม่าเหมือนเดิม เส้นเลือดมากมายที่ปูดโปนเมื่อครู่ก็ล้วนเลือนหายไปสิ้น อาจารย์ เสียงชายหนุ่มเรียกขึ้นชัยยศค่อยหันมายิ้มให้ ไม่มีอะไรแล้วโชคดีที่พวกเรายังมาทัน ชัยยศเอ่ยบอก ต้องทำยังไงหรือครับพวกผมหมดปัญญาแล้วอาจารย์ช่วยด้วยเถิดครับ ชายหนุ่มร้องขอแววตาน่าสงสาร ใจเย็นคุณพงษ์ทวีทุกปัญหาล้วนมีทางแก้ เพียงแต่เราต้องหาสาเหตุที่แท้จริงให้พบก่อน ชัยยศเอ่ยปลอบไป ชายหนุ่มนามพงษ์ทวีค่อยระบายลมหายใจออกมา เหมือนจะกลั้นเอาไว้เพราะอาการตื่นเต้นจากเหตุการณ์ที่ได้พบเห็น ตั้งแต่เรียนจบแพทย์ด้านจิตเวชมา ผมยังไม่เคยเห็นเคสที่น่ากลัวอย่างนี้มาก่อน ปู่ผมมีอาการเพ้อและคลุ้มคลั่ง มันไม่มีในข้อบ่งชี้อาการทางจิตเวชแม้แต่กรณีเดียว ผมลองตรวจสอบหมดแล้วจนหมดหนทาง ต้องไปรบกวนอาจารย์ช่วยผมด้วยนะครับ พงษ์ทวีร้องขอไปอีก น่าสนใจที่เธอยังไม่ทิ้งความรู้ที่ฉันถ่ายทอดให้ แม้ตอนนี้จะผันตัวมาเป็นนักธุรกิจหนุ่มอนาคตไกลแล้วก็ตาม ชัยยศเอ่ยตอบเหมือนจะชวนคุยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ พงษ์ทวีค่อยยิ้มให้เขาดูผ่อนคลายมากขึ้นจังหวะการหายใจก็กลับมาเกือบปกติ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเป็นเพราะคุณพ่อผมขอร้องมา คุณปู่ก็มาป่วยด้วยโรคประหลาดผมก็เลยจำต้องลาออกจากแพทย์จิตเวช แต่ก็ไม่นึกเลยว่าความรู้ด้านจิตวิทยาจะช่วยให้ผมบริหารธุรกิจได้เป็นอย่างดี พงษ์ทวีเปรยตอบ เมื่อเห็นบรรยากาศค่อยลดความกดดันลง ชัยยศค่อยเดินไปยืนมองดูอดีตประธานก่อนจะเปรยขึ้น แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เคสทางจิตเวชปกติ เราจำเป็นต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง ชัยยศกล่าวแล้วหันกลับมา ผู้เชี่ยวชาญหรือครับ พงษ์ทวีเปรยย้ำขึ้น ถูกต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติ เธอเคยได้ยินชื่อของกลุ่มมินตราไหม ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ของพวกเขาได้ พวกเขามีผลงานในด้านนี้มาหลายกรณีแล้ว เพียงแต่ของฟรีไม่มีในโลก ชัยยศเริ่มขายของพงษ์ทวีขมวดคิ้วไปพักใหญ่ ผมจะลองเข้าไปดูครับเรื่องเงินไม่มีปัญหา ขอเพียงพวกเขาช่วยคุณปู่ผมได้เท่าไรผมก็ยอมจ่าย พงษ์ทวีเปรยตอบชัยยศค่อยยิ้มให้ เขาเดินไปใช้มือตบบ่าลูกศิษย์หนุ่มเบาๆ ถ้างั้นก็คุยกันง่ายหน่อย ลองเข้าไปดูแล้วติดต่อฉันมา ฉันรู้จักคนในกลุ่มจะช่วยพูดคุยให้ ชัยยศกล่าวแล้วเดินออกไปจากห้อง พงษ์ทวีก็รีบตามออกไปแต่พอพ้นประตูออกมาก็ไม่เห็นใครแล้ว เขาวิ่งตามหาไปอีกพักใหญ่ก็ยังไม่เห็นชัยยศแม้เงา อาคารในแถบนี้เคยเป็นหมู่ตึกของอพาร์ตเมนต์ที่ทางรัฐสร้างขึ้นไว้ให้ประชาชนมาจับจองซื้อหาในราคาย่อมเยา แต่หลังเกิดภัยพิบัติจนประชากรเหลือน้อย ทำให้หมู่ตึกแห่งนี้กลายเป็นอาคารร้าง มีวัชพืชและเถาไม้เลื้อยมากมายขึ้นปกคลุม มันจึงกลายเป็นที่พักและที่หลบซ่อนชั้นดี ของบรรดาน้องหมาน้องแมวจรจัดจำนวนมาก อินสอนรินและทียอ กำลังช่วยกันนำถาดกระดาษใส่อาหารแมวและสุนัข ไปวางไว้ให้พวกสัตว์จรจัดเหล่านั้นได้กินกันประทังความหิว อินสอนกับรินมากันหลายครั้งแล้ว แต่ก่อนหน้านี้มีอาหารมาน้อยจึงไม่พอต่อการแจกจ่าย ทำให้ทั้งสองต้องกลับไปด้วยจิตใจที่หดหู่แต่คราวนี้ต่างไป ที่ยาเป็นคนขับรถตู้บรรทุกอาหารแมวและสุนัขมาหลายถุงใหญ่ เลยมีพอแจกจ่ายได้อย่างเหลือเฟือ เอาค่อยๆกินไม่ต้องแย่งกัน งานนี้มีเพียบจำไว้นะพี่นันคนสวยเป็นเจ้าภาพ ทำให้พวกเธอได้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ อินสอนเปรยบอกอย่างมีความสุขทำเอารินต้องหันมามอง ไม่ต้องช่วยประชาสัมพันธ์เจนันก็ได้หนูอิน พวกหมาแมวมันไม่รู้จักเจ๊แกหรอก รินเอ่ยบอกเหมือนชวนคุย ยังไงก็ต้องบอกพี่นันเขาอุตส่าห์ใจดี แบ่งเงินมาช่วยซื้ออาหารให้แล้ว แม้พวกน้องหมาน้องแมวไม่รู้จักแต่วิญญาณแถวนี้เขาจะได้รับรู้ แล้วช่วยให้พี่นันมีงานเข้าเยอะๆจะได้รวยยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะได้มีเงินมาซื้ออาหารเลี้ยงน้องๆจรจัดพวกนี้กันอีกไง อินสอนบอกถึงเหตุผลรินฟังแล้วค่อยปลายไปมอง ก็เห็นรอบบริเวณมีวิญญาณเร่ร่อนจำนวนหนึ่งมายืนดูกันอยู่ห่างๆ หลายคนมีสีหน้ายิ้มแย้มน่าจะเป็นวิญญาณของคนที่รักหมาแมวพวกนี้ รินก็ได้แต่ยิ้มรับกับแนวคิดของอินสอน พอดีทียเดินแบกถุงอาหารมาเพิ่มให้ตามมาด้วยคนหน้าเดิมอีกคน อ้าวแล้วนี่มาทำอะไรกับเขาว่างงานนักหรือหมวด รินเอ่ยทักไปทันทีพลสิทธิ์ค่อยวางถุงอาหารแมวลง ฉันออกเวรพอดีเลยแวะไปหาที่ร้านมินตรา แต่เขาบอกว่าพวกเธอมาให้อาหารน้องหมาน้องแมวที่นี่ก็เลยตามมา พลสิทธิ์เอ่ยบอก พี่พลสิทธิ์ก็มาด้วยหรือคะ ขอบคุณนะคะขอให้เจริญเจริญ อินสอนกล่าวอวยพร สมพรปากครับ น้องอินอวยพรให้ปีนี้ผมต้องได้เลื่อนขั้นแน่ พลสิทธิ์เปรยตอบพร้อมรอยยิ้ม อย่านอกเรื่องนายบอกไปหาฉันมีธุระอะไรไม่ทราบ รินเอ่ยถามไป พลสิทธิ์ก็หันกลับมาเริ่มออกอาการอึกอักพูดไม่ถนัด ก็ไม่มีอะไรอาจารย์คงให้ฉันไปเข้าค่ายฝึกเพิ่ม ท่านผู้ว่าก็อนุญาตให้ฉันลางานไว้แล้วคงไม่ได้เจอกันอีกพักใหญ่ ก็เลยว่าจะมาเออคือบอกลาก่อนไปมั้งไม่รู้เหมือนกัน พลสิทธิ์เริ่มพูดติดขัด นายไม่รู้แล้วใครจะรู้ แค่ไปเข้าค่ายฝึกไม่ได้ไปตายสักหน่อยจะมาลากันทำไม รินเปรยตอบแล้วยื่นมือออกไป เอามา รินออกปากแต่พลสิทธิ์ยังมีอาการงุนงงไม่เข้าใจ เอาเอาอะไรมา พลสิทธิ์ย้อนถามกลับไป มือถือนายไง รินจำต้องพูดตามตรงทำให้เธอเริ่มเม้มปากอย่างไม่สบอารมณ์ พลสิทธิ์ก็คล้ายยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็ส่งมือถือให้โดยดี รินเอาไปพิมพ์บางอย่างแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น รินกดปิดแล้วยื่นมือถือคืนให้พลสิทธิ์รับไปดู รินค่อยล้วงมือถือของตนออกมาจากกระเป๋ากางเกง พลสิทธิ์เห็นเบอร์โทรในเครื่องของตนก็พลันเข้าใจ ตอนนี้นายก็มีเบอร์ฉันแล้วแต่จำไว้นะโทรเท่าที่จำเป็นเท่านั้น รินกล่าวสำทับ โทรคุยไม่ได้เลยหรือ พลสิทธิ์ถามกลับมา ไม่ได้ รินปฏิเสธกลับอย่างฉับพลัน เออก็ต้องดูว่าเรื่องอะไรถ้าไร้สาระฉันกดวางเลยนะ รินค่อยผ่อนผันให้พลสิทธิ์ค่อยแย้มยิ้ม เข้าใจแล้ว พลสิทธิ์ตอบรับแล้วเก็บมือถือเข้าที่ ตกลงพวกพี่ทั้งสองเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม อินสอนเอ่ยถาม ไม่ใช่เออเราย้ายไปตึกอื่นบ้างเถอะตึกนี้ถ้าจะอิ่มกันหมดแล้ว รินสวนกลับแล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง ก่อนจะเดินกลับไปที่รถตู้สวนกับทียอที่กำลังแบกถุงอาหารมาเพิ่ม ไม่เอาแล้วหรือ ทียอเอ่ยถามพอดีอินสอนกับพลสิทธิ์เดินกลับมา เราจะย้ายไปตึกอื่นนะ อินสอนเอ่ยบอก แล้วทั้งหมดก็พากันเก็บของขึ้นรถตู้ขับไปยังอีกตึกหนึ่ง ภายในปราสาทเก่าที่มีมาแต่สมัยยุคกลางของโลก ในเขตปกครองยาโรซึ่งเป็นส่วนของทวีปยุโรปที่เหลืออยู่ ปราสาทหลังนี้รอดพ้นภัยพิบัติมาได้จากการก่อสร้างบนหินแกร่ง ทั้งยังมีส่วนที่เจาะเข้าไปในเนื้อหินแข็ง ตัวปราสาทด้านนอกได้รับผลกระทบบ้าง แต่ก็ได้รับการบูรณะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ในห้องรับรองขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องเรือนและของประดับหรูหรา มีชายวัยกลางคนไว้หนวดที่เหนือริมฝีปาก สีหน้าแววตาดูสงบเยือกเย็นแต่ทรงอำนาจ เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ขนาดใหญ่ท่าทางครุ่นคิด เอามือขวาเท้าคางแล้ววางไว้บนพนักเก้าอี้ ภายในห้องยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งเป็นชายสามหญิงสาม หนึ่งในฝ่ายหญิงคือแอนนาลอย ดูเหมือนพวกอาคานิยาจะเหิมเกริมมากขึ้น พวกนี้แบ่งแยกชัดเจนไม่ยอมเข้าร่วมกับพวกเราตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ผมคิดว่าน่าจะให้บทเรียนกับพวกนี้บ้าง ชายชราหนวดเคราขาวเอ่ยขึ้น ใจเย็นเอยาส อย่าลืมว่าพวกนั้นยังมีวรทินและชินกร ร่างอวตารของมหาเทพสตวาตีและสตกาวีละ ทั้งสองนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาที่เราจะเข้าไปจัดการได้โดยง่าย หญิงสูงวัยอีกคนใส่หมวกทรงสูงในชุดดำเปรยห้าม หญิงวัยกลางคนอีกคนในชุดผ้าหลากสีพร้อมสายสร้อยลูกปัดหลายเส้น ค่อยขยับตัวก่อนจะเปรยขึ้น กระบีกล่าวมีเหตุผลเราไม่อาจวู่วามกับเรื่องนี้ เมื่อกลุ่มมินตรามีแนวร่วมไม่น้อยเราคงต้องประเมินกำลังพวกเขาใหม่หมด ก่อนจะเคลื่อนไหวก้าวต่อไป ตอนนี้ชายที่นิ่งครุ่นคิดเมื่อครู่ก็เริ่มขยับนั่งตัวตรงขึ้นเขาหันมาทางแอนนา ไม่ใช่ว่าผู้ทรงคุณชาวอาคานิยาจะเข้าร่วมกับพวกนั้นทั้งหมด เรื่องที่ให้ไปเตรียมการไปถึงไหนแล้ว ชายคนนั้นเอ่ยถาม เรียนท่านคิงเอริก ฉันได้ส่งคนที่ท่านประสงค์ไปเรียบร้อยแล้ว แอนนาเอ่ยตอบคิงเอริกพยักหน้ารับ ก่อนจะหันมาปลายตามองดูทุกคนในห้องรอบหนึ่ง พวกท่านก็จงกลับไปเตรียมกำลังให้พร้อมรอฟังบัญชา หากต้องเคลื่อนไหวเราจะทำโดยพร้อมเพรียง ร่างอวตารของมหาเทพยังมิใช่ปัญหา จะยังไงพวกนั้นก็เคลื่อนไหวได้จำกัด ตามกฎของสายปกครองโลกธาตุ มิเช่นนั้นคงมิต้องอาศัยกลุ่มมินตาให้มาในร่างของมนุษย์ เราจึงยังไม่ต้องกังวล คิงเอริกเปรยถึงเหตุผลสำคัญ ท่านเอยัสจงให้นักฆ่าพลังเวทของท่านเตรียมพร้อมไว้ เราอาจต้องบุกเข้าทำศึกกับอาคานียา คิงอีริกหันไปกล่าวกับชายชราหนวดเคราขาว ท่านกระบีจงเตรียมกองกำลังแม่มดของท่านให้พร้อมปฏิบัติงาน เราจะลอบจู่โจมพวกนั้นเมื่อประจวบโอกาสเหมาะ คิงอีริกกล่าวกับหญิงชราสวมหมวกทรงสูง ท่านไอเดลจงให้เหล่านักพยากรณ์ยิปซีของท่าน ติดตามสถานการณ์ทั้งหมดอย่างใกล้ชิดแล้วรายงานต่อข้าโดยตรง คิงอีริกกล่าวกับหญิงชุดผ้าหลากสี ก่อนจะหันไปปลายตาดูชายอีกสองคนที่ยืนนิ่งเงียบอยู่ในเงาสลัวภายในห้อง ท่านทอสคาจงเตรียมจักรกลปีศาจของท่านให้พร้อม พวกท่านจะเป็นกองกำลังลับที่พวกนั้นคาดไม่ถึง คิงอีริกกล่าวกับชายที่สวมชุดแดงดำ ส่วนท่านเอลลอฝูงซอมบี้ของท่านจะเป็นแนวหน้า หากมีการปะทะเกิดขึ้นหวังว่าจะพร้อมเมื่อถึงเวลานั้น คิงอีริกหันมากล่าวกับชายผิวหมึกอีกคน ส่วนเธอกลับไปจับตาดูกลุ่มมินตราอย่างใกล้ชิด ฉันต้องการรู้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกนั้น คิงอีริกกล่าวกับแอนนา นางก็ค้อมศีรษะลงรับคำคิงอีริกค่อยลุกยืนขึ้น จะอย่างไรตอนนี้พวกจัตราเทวีก็เป็นเพียงมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ หาใช่ทิธิดาที่ไม่รู้จักตายเกมได้เปลี่ยนไปแล้ว คิงอีริกเปรยขึ้นลอยๆแววตาเลื่อมประกายอำมหิตขึ้นวูบหนึ่ง ภายในห้องประชุม ในจวนผู้ว่ามลรัฐทายาคร บรรยากาศค่อนข้างเคร่งขรึมจริงจัง หลังจากการถกเครียดของเหล่าสมาชิกสภากว่าสามชั่วโมง เกี่ยวกับวิกฤตภัยที่กำลังคุกคามเข้ามานับแต่การลักพาตัวผู้ว่า หลายคนแม้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ โดยเฉพาะสภาพของโลกในยุคปัจจุบัน ที่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นให้ได้พบเห็นบ่อยครั้ง ท่านผู้ว่ากลับมาที่ห้องทำงานของตนมีคนรออยู่จำนวนหนึ่ง เป็นชินกรทิชานันและธันรวี สองสาวลุกยืนขึ้นต้อนรับส่วนชินกรแค่หันกลับมา จากการมองดูทิวทัศน์ภายนอกช่องหน้าต่าง เออเชิญตามสบายครับผมต้องขอโทษที่ให้รอนาน พวกสภาสูงกำลังตื่นตระหนกกันยกใหญ่ เลยต้องช่วยปลุกปลอบและให้ขวัญกำลังใจแก่พวกเขา ท่านผู้ว่าเปรยบอก ขณะก้าวเข้าไปทรุดนั่งลงที่เก้าอี้ประจำตำแหน่ง นั่นกับทันก็ขยับเข้ามาใกล้ แล้วพวกเขามีมติกันว่าอย่างไรคะ นั่นเอ่ยถามไปทันที พวกนั้นแบ่งเป็นสองฝ่าย พวกหนึ่งก็เสนอให้จัดเตรียมกองกำลังไว้ตอบรับวิกฤตการณ์ อีกพวกก็บอกให้ไปขอความช่วยเหลือจากองค์กรไพออน ไม่ทราบพวกคุณรู้จักหรือไม่ครับ ท่านผู้ว่าเอ่ยตอบก่อนจะจบด้วยคำถาม นั่นกับทันหันมองหน้ากันทันที ขณะที่ชินกรยังไม่มีทีท่าจะขยับเคลื่อนไหว ก็พอรู้จักอยู่บ้างทราบมาว่าเป็นองค์กรใหญ่ระดับโลก พวกนี้มีสมาชิกองค์กรที่เป็นผู้ชาญพลังจำนวนไม่น้อยเพียงแต่ว่า ท่านเป็นคนตอบ เธอหยุดไม่พูดต่อทำเอาผู้ว่าเริ่มสนใจ จนเริ่มอดใจรอไม่ไหวเขาขยับเปลี่ยนท่านั่งเป็นหลังตรง แต่ว่าอะไรครับ ท่านผู้ว่าเอ่ยถามมา ค่าตอบแทนค่อนข้างสูงมากค่ะ นั่นเป็นคนตอบ หมายถึงเรื่องเงินทองหรือครับไม่ทราบสูงแค่ไหน เราพอมีงบด้านแก้ไขวิกฤตการณ์อยู่มากพอดู ท่านผู้ว่าเอ่ยบอกมา นันตาวาวทันทีแต่ต้องรีบกลบเกลื่อนสีหน้า ค่าตอบแทนคือต้องถูกครอบงำ ชินกรกลับเป็นคนตอบท่านผู้ว่าพลันเข้าใจ หมายความว่า ต้องตกเข้าไปอยู่ในอาณัติปกครองของพวกนั้นใช่ไหมครับ อย่างนี้งบเท่าไรก็คงไม่พอ ท่านผู้ว่ากล่าวแล้วนิ่งงันไปชินกรพลันขยับเข้ามาใกล้ แล้วท่านผู้ว่ามีความเห็นอย่างไรครับ ชินกรเอ่ยถาม ผมบอกพวกนั้นไปว่า ผมจะคุยกับคณะบุคคลที่ช่วยผมก่อนแล้วค่อยมาหารือกันอีกที ท่านผู้ว่าเปรยบอก เป็นข้อเท็จจริงที่พวกนั้นปฏิเสธไม่ได้สุดยอดเลยค่ะ ท่านกล่าวเชิงสรุป ท่านผู้ว่าค่อยปลายตามองดูคนทั้งสามรอบหนึ่ง ว่าแต่พวกคุณพอมีทางช่วยไหมครับ ท่านผู้ว่าเอ่ยถาม เรื่องช่องทางย่อมพอมีอยู่ พวกไพออนมีพวกเราก็มีพวกเช่นกัน ชินกรเอ่ยตอบแววตาเขาสงบแต่หนักแน่นจริงจัง ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้คนได้ไม่น้อย ทั้งยังคล้ายจะสามารถช่วยกระตุ้น ให้ท่านผู้ว่ามีกำลังขวัญกล้าแข็งมากขึ้น จบตอนโรงงานโลกันหนึ่ง